สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับผม
บ
วันนี้เรามาที่ไหนนะ
สวนกงระยองนะ
สวนกงระยอง
เขาบอกบรรยากาศธรรมชาติสวยงามนะแล้วก็อาหารอร่อยกาแฟอร่อยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันหน่อย
เดี๋ยวไปดูกันครับผม โอ้มาถึงร้าน ทางเข้า เนี่ยครับมันก็จะมีทางเข้ามาอย่างนี้เดินทางเดิน แต่ก็ห้ามสูบบุหรี่เป็นสวนนะครับผม
อันนี้น่าจะเป็น แตง
อ้าวนาเล็ก
เจ๊แตงโม
เป็นไงครับสวัสดีนาเล็ก มาถ่ายทำคลิปเหมือนกันเหรอ
อ้าว <laughs> สวัสดีครับ
โอ้โห
แหมเฮียป๋องมาเก็บคลิปเหมือนกันแหม
อ้าวเป็นไงครับเนี่ย
คลิปชนคลิปไม่เป็นไรเดี๋ยวใครจะเจ๋งกว่ากัน
เออเป็นไงเนี่ย
สไตล์ใครสไตล์มัน
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอดจริงๆผมเป็นบรรยากาศที่แบบอยู่ในป่าท่ามกลางแบบธรรมชาติเนี่ยนั่นเล็กคือชอบแบบนี้แหละ
สุด สุดยอดนี่ยังไง อ๋อสไตล์นาเล็กเลย
นะสไตล์นั่นเล็กแหละเนี่ย
เออ โอ้สวยครับสวยครับผมยังชอบเลยครับนี่มี
อ้าวเฮียป๋องเดินก่อนเดินก่อน
ผมกลัวหล่นนะครับนาเล็กเอาก่อนเลยเผื่อหล่นผมจะได้รู้
เอาโอเคต้องต้องพิสูจน์
เดี๋ยวดูให้นาเล็กลองลองสะพานข้าม
โอ้โหมีโยกฮะมีโยก
นี่โย เออดู สวยครับบรรยากาศ
ปั๊บปั๊บไป เดินข้ามสะพาน
ตอนนี้มีปลาด้วยนะระวังปลาตอดนะ
อ้าวอุ้ยมีเดี๋ยว
เออมีเข้เลี้ยงด้วย บรรยากาศดี
นั่งก่อนนะ
อ่า สวยงาม
ป้ายด้วย
เป็นไม้ธรรมดาเนี่ยครับไม่ใช่เป็นสวน ซึ่งจะออกล้างๆนิดๆนี่จะเป็นต้นมังคุดครับเนี่ยเนี่ยขึ้นไปมังคุด แล้วก็มังคุดมันก็จะประกอบไปด้วยที่เห็นเยอะๆก็หมาก หมากกับต้นมังคุด เออ ตอนนี้กาแฟขึ้นไปแล้วครับผม มีซอกเล็กซอกน้อยน่ารักครับผม บรรยากาศดีมากครับผม นี่ที่เรานั่งนี่อยู่ก็เป็นกระต๊อบกระท่อมเล็กๆที่เรามาเช้าเลยครับแปดเก้าโมงกว่า ถ้าเกิดเป็นช่วงเย็นๆก็จะไปนั่งตรงนู้นก็จะดี เป็นช่วง แต่ไม่ต้องกลัวร้อนนะครับทุกที่มีพัดลม นี่จะเป็นสวนผักกูด มีแหนมีอะไรเลี้ยงปลาด้วยครับผม ผักกันจองนี่เป็นต้นผักกันจอง แล้วก็มีกล้วย สวยงามครับสวยงามมากบรรยากาศร่มรื่น ใครมาก็แนะนำเลยครับสวนกงนี่พัดลมมีพัดลมให้ทุกโต๊ะครับ สวนกงสวยงามมากครับผม ล้อไปกับธรรมชาติได้ดีมาก นี่ก็จะขึ้นไปชั้นสอง น่ารักตรงนั้นจะมีกระต๊อบเล็กๆนี่ต้นผักกูดโอ้ นี่ก็เดินขึ้นไปเป็นชั้นสอง โอ้บรรยากาศ มียามีมุมถ่ายรูปมีอะไรให้สวยงามมากเลยครับผม มีทางมีสวนเล็กๆโอ้โหนู่นก็ยังมีคนไปนั่งบรรยากาศดีครับผม มีชิงช้าให้นั่ง ไม่ธรรมดาครับ ทำดีมากไม่ต้องลงทุนดูแล้วว่าลงทุนไม่เท่าไหร่ใช้สวนเก่าๆแล้วก็มาทำ กันบรรยากาศดีสุดยอดครับ สวนกงระยองแนะนำเลยครับผม อ่าอันนี้ต้นอะไรต้นกระท้อน แล้วก็ต้นมะม่วง อ่าที่เห็นอยู่นั่นน่าจะเป็น ต้นอะไรที่เขากินกับ หมากอันนี้มีชะมวงด้วยเนี่ยในต้นชะมวง เนี่ยครับตรงนี้ต้นชะมวง นี่ก็จะเป็นมังคุดครับ อาหาร
เรามาดูบรรยากาศฮะ
อาหารบ้าน
มีเอสปั่น มีน้ำมีข้าวสามจานมากันสามคนครับ ไอ้นี่กุ้งอะไรนะ
ๆกุ้งเอ็ด ผัดพริกเกลือ
ดูไม้สวยๆมีหลายรักเลยนะสวยมาก
อ่านี่แกงเนื้อผมชอบมากผมกินเนื้อครับ
แล้วอยู่แบบ
นี่ต้มเปรี้ยวหมู
นี่
ธรรมชาติสวย
ชมวง
ต้มเปรี้ยวหมูชะมวงเอาใบชะมวงมาหั่นๆแล้วก็ต้มเหมือนต้มยำนะครับ
จริงฮะ
ราคาแพงไหม
ไม่แปดสิบเก้าบาท
หกสิบเก้า
แปดสิบ
มีอะไรราคาไหนดูดู
แปดสิบเก้าแล้วมั้ง
ราคามีอะไรเท่าไหร่บ้าง นี่ไหมครับยังไงก็สวนกงนี่เขาเรียกแล้วนะสวนกงระยอง
ส่วนกล่องระยอง
สวนกงระยอง
อร่อยครับกำลังดีเลย
ยังไงฝากขอบคุณไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮียป๋องด้วยครับผมขออนุญาตทานอาหารก่อนครับทานอาหารร่วมกันนะครับ
เค็มๆหวานๆกำลังดี
เอฟ ซี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ